หันมาพ่อเร็ว น้ำหวาน ลองเสี่ยงโชคหน่อยนี้ลูกมาลองจับตัวเลขกับพ่อดูที่เราไม่ได้แนะนำให้คนเล่นการพนันนะครับ แต่เราให้ลูกสาวเราลอง จับว่าลูกสาวเราจะจับ เลขอะไรให้เราได้เห็นกันบ้าง จากน้องน้ำหวานครับน้ำหวานเห็นไหมเนี่ยลูกเห็นไหมนะอ่ะ เอามาทีละอันลูกโอ้โหยังไม่ได้หรอกลูกเอาใหม่ เอาใหม่ลูกเอาทีละอันลูกเอาทีละอันนะลูกนะ ไอเป็ดมึงจะยังไม่ถึงคิวจะรอก่อนอ้าวหนึ่งอันโอเคนะหนึ่งอันพ่อวางไว้ก่อนนะ เอาลูกจับให้พ่อสามอันนะลูกนะ จับแม่นๆนะลูกนะ จับแม่นๆนะลูกอันไหนลูกอันไหนจับดีๆเร็วๆที่ลูก น้ำหวาน หวานเร็วๆหวาน เอาเร็วๆลูกเร็วๆจับอีกสองอันจับให้พ่ออีกสองอันลูกอันไหนจับอันไหนลูก จับอันไหนลูก จับอันไหนอ้าวอันที่สองวางตรงนี้ อ่ะลูกอ่ะ จับที่ลูกจับที่เอาแม่นๆลูกเอาเร็วๆเร็วๆเร็วลูก ต่อไปเป็นหลักหน่วยเอาเร็วๆลูก หวาน เร็วๆลูกเสี่ยงโชค อยากให้พ่อนี้ลูกลองไหนลองจับที่ลูกมันจะมีเลขที่ถูกวายอย่างนี้ไม่ได้ลูกนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ลูก อย่างนี้ไม่ได้เอาอันเดียวที่ลูก หวาน เร็วลูกนี่น้ำหวานน้ำหวานจับเร็วๆลูก หวานได้ยินพ่อพูดไหมลูกเนี่ยอะไรเนี่ยลูกอ่ะจับให้พ่ออีกอันนึงอันเดียวอันเดียว สองอันอีกแล้วไม่ได้สิลูก เอาอันเดียวที่ลูกน้ำหวานได้ยินพ่อพูดไหมลูกอ่ะเร็วๆเร็วๆน้ำหวานลูกสาว ไหนลูกมองหน้าพ่อดิอ่ะ จับให้พ่ออีกอันที่ลูกอ่ะ เร็วๆลูกเร็วๆ อันเดียวพออันเดียวอันไหนอันไหนอันไหนเอาอันไหน เอาอันไหนดีๆ เอาไหนอันไหนเร็วๆนี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่นะขออ่ะจับดีๆลูกจับดีๆจับดีๆ อ่ะน้ำหวานจับที่ลูก มองหน้าพ่อไปลูกเอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆอ่ะ อันเดียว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 เอาอันเดียวโอเคอันไหนลูกเอาไหนอันไหนแน่เนี่ย พ่อไม่รู้อันไหนอันนี้เหยียบไว้อันนี้คาบเอาไง ไม่เอางั้นพ่อเอาใหม่พ่อคนใหม่พ่อคนใหม่นะพ่อเขาใหม่เร็วๆ อันเดียวลูกเอาอันเดียวลูกเอาอันเดียวเอาอันเดียวพอ เอาดีๆเอาดีๆลูกเอาดีๆมาโอเค เก่งมากลูกสาวพ่อเก่งมากนะชื่นใจชื่นใจ โอเค นะพ่อจับพ่อจะเปิดให้ดูนะพ่อจะเปิดนะอันแรกนะลูกนะอันแรกเลขหนึ่งนี่นะครับเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ อ้าวดูที่ว่าน้ำหวานจะ จับเลขแม่นไหม อันที่หนึ่งผ่านไปอันที่สองที่น้ำหวานจับมาเราจะเปิดกันเห็นชัดๆเห็นชัดๆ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 เลขเก้าครับเลขเก้าครับเลขเก้าครับอย่าบอกนะครับว่าจับ196หวยมันออกไปแล้วงวดที่แล้ว มันจับซ้ำงวดที่แล้วหรือเปล่า น้ำหวานมานี่ดิลูกมาช่วยพ่อลุ้นก่อนมาช่วยพ่อลุ้นก่อนลูกจับถูกไหม เนี่ยลูกจับถูกไหมนี่อันที่สามใช่ไหมลูก อ้าวได้กับเลขสี่ครับเลขสี่ เลขสี่ครับโอเคนะครับ อ้าวเราก็ จบการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของน้ำหวาน
สรุปเป็น194ใช่ไหม
194งวด